ดูวิธีการซ่อมเหล็กบันได รถยนต์ครับพี่น้อง รถคันนี้ ชนมาเหล็กบันไดบุบครูด บุบเยอะนะครับแล้วก็ฉีกขาดด้วยครับผม ไม่ได้ถ่ายเบื้องต้นนะครับตอนนี้ถ่าย ขณะช่างเขา ทำงาน ดึงมาใกล้จะได้รูปทรงแล้วนะครับผม วิธีการซ่อมเหล็กบันไดนะครับ ช่างเขาก็จะ ใช้เครื่อง เครื่องกระตุก จิ้มแหวนนะครับ นี่ครับผม เขาก็จะจิ้มแหวน ขีดเส้นไว้นะครับเขาก็เอาปากกาเมจิก ขีดเส้น ทำเหลี่ยมทำสันครับ ทำให้เหล็กบันได ได้รูปทรง เหมือนเดิมนะครับ เวลาชนมาก็จะบุบเนาะนี่ครับเขาก็จะจิ้มแหวนเรียงแล้วก็จะ กระตุกครับ นะครับ ก็ใช้ตัว เกาะกระตุกกระชากออกมาครับ ช่างเขาก็จะจิ้มแหวนตามที่เขาขีดเส้นไว้นะครับ ให้ได้แนวของเหล็กบันได ก็จะดู ฝั่งด้านขวานะครับเป็นตัวอย่าง ฝั่งด้านนี้ก็เป็นด้านซ้ายนะครับที่โดนชนเบียดมา บุบ ฉีกขาดนะครับ นะ เราก็จะจิ้มแหวน ก็ใกล้จะได้รูปทรงแล้วล่ะครับ การซ่อมเหล็กบันไดก็ ไม่ยากนะครับเหล็กบันไดเป็นเหล็กที่ บางๆเนาะรถ สมัยเดี๋ยวนี้ครับ ไม่เหมือนกับรถ สมัยก่อน หรือเป็นรถยุโรปฮะรถยุโรปก็จะใช้เหล็ก หนาหน่อยครับ ส่วน คันนี้เนาะก็เป็นเหล็กบันไดบางๆนะครับ แค่รู้หลักนะครับในการเคาะดึงเหล็กบันไดก็จะออกง่ายนะครับ ใช้วิธีการจิ้มแหวน กระตุกกระชากให้ได้แนวครับ นะครับ ช่างเขาก็จะ กระตุกทีละนิดทีละนิดนะไล่ไปเรื่อยๆ นะก็ดูแนวบันไดครับ แนวบันไดก็จะ โค้ง นะมีเหลี่ยม ก็ทำไม่ยากครับถ้าเป็นรูปทรงแบบนี้ครับผม ตัวอย่าง ก็จะดูด้าน ด้านขวานะ เราเคาะด้านนี้ปุ๊บแล้วเราก็ไปดูด้านขวาว่า แนวบันได เป็นแบบไหนนะครับ อ่ะ นี่ครับ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนจิ้มแหวน พอเราจิ้มแหวนได้รูปทรงนะเหล็กบันได ที่บุบขึ้นมาหมดแล้วนะ ก็จะเหลือ รอยบุบ นิดหน่อยครับเดี๋ยวเราก็จะ ใช้ เครื่องกระตุกครับกระตุก รอยบุบเล็กๆน้อยๆเนาะเก็บรายละเอียด ต่อไปครับ แล้วก็จะทำการเจียแล้วก็ทาสีพื้นกันสนิม แล้วก็ ส่งมอบให้ช่างโป๊ะทำสี ทำงานต่อไปครับผม ขั้นตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนการ เคาะ ตัวถังครับ คลิปวิดีโอนี้ก็แค่นี้ครับพี่น้องนะฮะ ชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ และท่านไหนที่ยังไม่ติดตามก็ ฝากติดตามผลงาน ครับเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอต่อๆไปครับผมขอบพระคุณครับ